ครับทุกคนวันนี้จะมาพามาดูเวฟ100ลูก53นะครับ คอท่อเป็นคอท่อ28มิลนะครับ เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนนี้เองนะครับ ดูครับคาบูเอ็นโปนะครับผม เห็นไหม ทุกคนเห็นไหมครับแป๊บนึงครับ ยังเครื่องอยู่เลย คาบูเทียมนะครับผม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นแบบ ผมจะไปซื้อมาใส่ใหม่นะครับ ชุดสีก็แตกหมดแล้วครับ นี่ใครอยากฟังเสียงก็ เม้นไว้นะครับ เม้นไว้เดี๋ยวผมมา รีวิวเสียงอีกทีนึงนะครับ ถ้ามีเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ มันอยู่ใกล้ใกล้สระน้ำครับ ชอบก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ